ออกด้วยกัน
ออกด้วยกันไอ้ช้อนไปกับกู
พี่ช้อนพี่ช้อน
เออเออพี่ช้อนไปกับกูไอ้พี่
มึงนี่ใจร้อนเนาะ
ผมไม่ได้หรอกใครทำพี่ทำน้องผมยอมไม่ได้หัวหน้า ผมออกช้อนออกเปล่า
ออกออกออก
นี่ยังไม่ถึงสองเดือนจะให้กูออกอีกเหรอ
ก็ไปอยู่ของผมนี่ไงออกดูนี่ไม่มีตลกเขาจะเล่นยังไงตั้งคณะแข่งเลย
เออ ตั้งหน้าแข่งเลย
ชื่อคณะเรา
มึงมึงชื่ออะไรอ่ะ
อาทิตย์
โอ้ยที่ร้อน
ไม่ดี
ไม่เอาไม่เอา
อาชื่ออะไร
สามเหาเขย่าเฮียสามพระเอกผู้หล่อเหลาสามเหาเขย่าเฮีย
เออเอาไปก่อน
เออ
ชื่อจำง่ายดี
ประวานหลานท้าวเวท นี่ประวานหลานท้าวเวท
เออเดี๋ยวให้เป็นนางเอก
กูสวายลูกชายท้าวเวท
เออ กู
มึงสวายเอ้ย เดี๋ยวกูดึงให้ดู
เอาไปก่อนเล่นไปก่อนเอาเอาง่าย
อย่าขำกันเอง
หาหาลิเกเนี่ย เดี๋ยวไปทันเลย
เออ เออ มึง
เออ
ว้าวว่าวรองเท้าท้าวเวทอ่ะ เอาว้าวว่าวอ่ะเอา
อ่ะเพลงว่าว่าวสาวเวท
เอา ว้าวว่าว เออพระเอกหน้าขาวว้าวว่าวไอ้นี่ประวานกูสวาย
ผมชื่อจำยากเลย
อืม เอาพระเอกสามวงไง
เออเพลงสามบอไป
เออ ออกเว้ย
ออก
มาเถอะ
เออไปอยู่แล้วโถแหม่ฉายาพระเอกมาทองคำโอ้โห
ที่สอนรามแสนกว่านะ
โอ้โหแสนกว่าแหมถ้าไม่คุยกันนะมึงเท่าไหร่วะ
สี่สิบค่าทางด่วนให้ก่อนเลย
โอ้
หากลับบ้านนี้
อะเล่นหลายคืนวันนี้เหลือสี่สิบแล้วเออ
เออใช่เพราะเราต้องกลับบ้านไปคุยเรื่องงานนี้
เออ มึงมันเป็นอย่างนี้
เออไป
เออสี่สิบ
เวทีสามสิบเมตร
แหมสามสิบเมตรเราไม่คุยหรอกคณะมือเลยที่ไหน
เล่นบนโรงเย็นเว้ย
นี่โรงเรียนพ่อเขาด้วย
โอ้ไก่ทอดนอนหน้าปากถือ
แหมให้สัมภาษณ์คุยจังเลยงานเงินนี่จะปีเจ็ดศูนย์แหม
เออ
จอง
จองข้ามปี
แหมจองข้ามปีคณะมึงอะ
จองข้ามโป๊ะ
บ้านอยู่ติดแม่น้ำเออไปปลูกตรงที่อะไรมึงตก
เออไม่ติดแม่น้ำอยู่ติดน้ำตก ชอบเลย
โอ้โหน้ำลายด้วย ใครเป็นพรีเซนเตอร์ อะไรอะไรสนับสนุน
ลอตเตอรี่พลัส
นี่ลอตเตอรี่พายนี่นี่นี่
ของเราอะไร
สามเหานี่โธสุริยาหีบศพพี่ชอยพรีเซนเตอร์นี่นอนในโรงเย็นมาตาสังเลย นี่
ถึงว่าหน้าเหมือนเทพนมมากเลย
โยจะไม่คุย
จริงๆจริงๆจริงๆเอ้ยแต่เราว่ากูต้องปรึกษาก่อนว่าถ้าเกิดเราออกไปอีกทีเนี่ยใช่ไหมเราหานางเอกเดี๋ยวเรารับเชิญเอา
สามเหาสามเหาเลย อืม อ่า
รับเชิญ
วางตัววางตัวเลย
วางตัวเลย
เล่นบ่อยจนแหมสาบเส้นรักสาบเส้นรักเจ้าภาพขอ
อืม
เราเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเลย
สาบเรื่อยๆสาบเรื่อยๆ
ตามเรื่อยๆ
เออเจ้าภาพตรงเฮ้ยอะไรสาบเรื่อยๆว่าเดี๋ยวขอทั้งคืนเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกูเนี่ยตะป๊อกเป็นพระเอกลูก
สาบเรื่อยๆเอาพระเอกลูก
เออ
สอนสิงห์
สอนสิงห์
มึงเป็นตัวอะไร
โอ้โหสอนสิงห์ทำไมหน้าแก่จังวะ
อ่า
ให้เป็นไปก่อน
อ่าไปไปก่อนสอนสิงห์
สอนสิงห์กูเป็นสุรสิทธิ์
สุภสิทธิ์
เออสุรสิทธิ์
ไอ้กูเป็นสอนรามกูเป็นโจ๊ก
มึงมึงไปยก
ช้อนไม่ต้องทำอะไรเป็นพญานาคเดี๋ยวกูคอยชักให้คอยทำอย่างนี้พอ
เออมองมองมองพี่ยอน
พญานาค เออ
แต่ไม่ไหวนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าสลิง กูกลัวมันดึงหลุด
แหมซ้อมซ้อมซ้อมพญานาคพญานาคแลบลิ้นแลบลิ้นพ่นไฟพอแล้วโอ้พญานาคลิ้นเหลืองมาก